From one side of the galaxy to the next, the Earth Directorate is on your side. Whether against corrupt corporations, tyrannical governments, or corrupt corporations in league with tyrannical governments.
22 ชั่วโมง ได้อะไรนะ ครับ กับเกม The Outer Worlds 2 รีวิวนี้ก็จะได้ปอลนาโชมารีวิวให้นะครับ และมีผม Reviewer Ocelot ให้เสียงเหมือนเดิมนะ
The Earth Directorate is here to fight for the rights of all colonists.
ก็ต้องบอกแบบ นี้นะครับว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมยิงแหลกนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือเกม CRPG ของแท้สไตล์ตะวันตกครับ เล่นจนจบผมนึกว่าเล่น Fallout New Vegas ตอนใหม่ล่าสุด คือรสชาติมันเหมือนกันมากอะทีนี้คำถามสำคัญคือจบแล้วชอบไหม รู้สึกยังไง มาเลยครับ เดี๋ยวพี่จะขอเล่าให้ฟัง ขอเริ่มกันที่เนื้อเรื่องก่อนนะ คือใน The Outer Worlds 2 เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะทิ้งระบบดาว Halcyon ของภาคแรก แล้วมาเริ่มกันใหม่ที่ Arcadia ซึ่งเป็นระบบดาวที่มีชุมชนโคโลนีของมนุษย์กระจายตัวกันอยู่บนดาวเคราะห์หลายดวงนะครับ แต่แตกต่างจากภาคแรกที่ทั้งเกมเนี่ยมันจะมีดาวหลักให้ไปได้แค่ 2 ดวงใช่ไหม แต่ภาคนี้มีเพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่หลายเท่าเนี่ยขอไม่บอกว่ากี่ดวงนะ เพราะเดี๋ยวพวกคุณอาจจะจำเอาตัวเลขนี้แล้วเอาไปใช้นับตอนเล่นจริง แล้วคุณจะรู้ว่าอยู่ช่วงไหนของเกมแล้ว มันจะเป็นการ spoil กันเปล่าๆนะครับ ทีนี้ในหมู่ดาวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่ทรงอิทธิพลอยู่ด้วยกัน 3 ฝ่ายก็คือ Anti Choice หรือทางเลือกของ EPA นะครับ ซึ่งที่จริงมันก็คือการควบรวมของ 2 กองกำลังจากภาคแรกครับ นั่นก็คือ Spacer Choice กับ Anti Creos เข้าด้วยกัน พวกนี้พูดง่ายๆก็คือเป็นพวก Hyper Corporate นะ เป็นพวกนายทุนสามานน่ะที่มันก่อกินสังคม อีกกลุ่มก็คือ Protectorate ครับ ที่เป็นการปกครองแบบเผด็จการ เน้นเครื่องจักรและก็กำลังทหารนะ กลุ่มสุดท้ายก็คือ Order of the Ascendant นะครับ ที่เป็นองค์กรศาสนาเชิงวิทยาศาสตร์ ซึ่งพยายามปกป้องอนาคตผ่านการใช้คณิตศาสตร์ขั้นสูง มุ่งแสวงหาการแก้สมการแห่งจักรวาลไปพร้อมกับการกูร้องว่าจงเชิดชูการทดสอบสมมติฐาน ตอนเริ่มเรื่องเนี่ยเกมจะเล่าว่าเราคือ commander แห่งทีมเฉพาะกิจพิเศษ Earth Directorate Agent ที่ถูกส่งไปสืบสวนอาณานิคมในระบบอาร์เคเดียนะครับ ผู้เล่นก็สามารถกำหนดภูมิหลังและรูปแบบการเล่นของตัวเอง เพื่อกำหนดตัวตนพร้อมตัวเลือกสำหรับอดีต ซึ่งเปิดมาก็เจอของเด็ดเลยครับ เพราะแค่เลือกประวัติตัวเองเนี่ยมันก็เป็นตัวกำหนดเกมการเล่นที่เหลือทั้งหมดได้เลย ภูมิหลังที่เราเลือกได้เนี่ยมันก็จะมี 6 แบบก็คือ เป็นอดีตนักโทษ นักพนัน ผู้รักษากฎหมาย ศาสตราจารย์ พวกนอกกฎหมาย แล้วก็แรงงานไร้ฝีมือนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเลือกไอ้อันสุดท้ายครับก็คือเลาสเบลที่มันจะออกแนวเป็นตัวละครทึมๆอ่ะตามอะไรใครไม่ค่อยทัน คือไม่ค่อยฉลาดอ่ะว่าง่ายๆ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทุกบทสนทนาของผมตลอดทั้งเกม มันจะเต็มไปด้วยความฮาความโบ๊ะบ๊ะอันมาจากความโง่ของตัวละครตัวนี้นั่นเองครับ เพราะพี่ไม่เคยเข้าใจสถานการณ์อะไรกับเขาเลย รู้แต่ว่าเขาบอกให้บุกกูก็บุก เขาบอกให้ยิงกูก็ยิงอะไรประมาณนั้นน่ะสำหรับประเด็นเรื่องการเลือกนะครับ การเลือกคือทุกอย่างในเกมนี้ครับ มันคือหัวใจ มันคือแก่นแกน มันคือทั้งหมดที่รวมกันก่อร่างเป็นเกม The Outer Worlds 2 ซึ่งผมจะขอไปขยายความกันต่อในหัวข้อต่อไปก็คือ gameplay นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งจุดแข็งจุดอ่อนนะ หัวข้อ gameplay เนี่ยมีหลายประเด็นให้ตีแผ่นะครับ ขอเริ่มด้วยลักษณะของฉากในเกมนี้ก่อน ถ้าให้สรุปก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกม RPG ขนาดใหญ่ แต่มันไม่ใช่ Open World นะ เขาใช้วิธีเอา map ขนาดเล็กๆมาต่อๆกัน เชื่อมกันผ่านการเดินทางด้วยยานอวกาศนะครับ ส่วนที่บอกว่าขนาดใหญ่ก็เพราะว่ามันมีหลายฉากยิบย่อยให้เดินทางเต็มไปหมดเลย คือเล่นแล้วก็แอบเหนื่อยเหมือนกัน แต่ถึงแบบนั้นการออกแบบลักษณะเนี้ยมันก็มาพร้อมข้อด้อยสำคัญในเกมก็คือ 1. เกมนี้ว่ายน้ำไม่ได้ คือวิ่งเฉี่ยวชายหาดยังตายอ่ะคุณ เขาให้เหตุผลว่าของเหลวเป็นสารพิษ คือเข้าใจนะว่าทำมาเพื่อไม่ให้เราว่ายน้ำ มันจะได้ตัดเส้นทางเพื่อใช้เป็นทางลัด เพราะเกมนี้ฉากมันเล็กก็จริงนะครับ แต่เขาจะเอาพวกแม่น้ำหรือภูเขาเนี่ยแหละ มาขวางไม่ให้คุณเดินเป็นเส้นตรงจากจุด A ไป B บางครั้งเนี่ยคุณต้องเลี้ยวอ้อมเป็นงูวนไปวนมาทั่ว map อะครับ กว่าจะเคลียร์ได้1 quest แต่เขาก็ยังใจดีนะ เพราะถ้าพื้นที่ไหนที่คุณไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นการเปิด fast travel ให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือคุณแค่ลำบากครั้งแรก หลังจากนั้นสบายแล้ว ทีนี้ข้อ 2 การออกแบบฉากนอกอาคารในเกมนี้ก็ต้องพูดว่ายังไม่เนียบพอครับ bug เยอะอยู่ทั้งเกม crash ติดฉากแล้วออกไม่ได้ต้องโหลดใหม่ คือผมเจอเยอะมากอะแบบเยอะมากกว่าปกติ คิดว่าเขาต้องเร่งแก้ไขกันอีกเยอะเลยนะ ช่วงก่อนที่จะถึงวันวางจำหน่ายเนี่ย ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของตัวเลือกที่มันมีมากมายมหาศาลในเกมนะครับ เรียกว่าแทบทุกย่างก้าวของคุณเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องเลือกครับ แล้วผลของทางเลือกแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหแสบสันซ่านซวงครับ ถ้าเลือกผิดบางครั้งเนี่ยเล่นเอาผมนอนไม่หลับเลยก็มีครับ คือเครียดกับความชิบหายของ NPC จากน้ำมือของตัวเองอะแต่ที่ถือว่าเป็นของดีของเด็ดก็คือระบบ perk ครับที่มีทั้งหมดประมาณ 92 แบบ คือโคตรเยอะอะคุณ โดยคุณต้องเลือก up skill level ก่อนนะ ให้ตัวเลขความสามารถด้านนั้นอะมันมากพอ พอมันมากพอเนี่ย จากนั้นเราค่อยเอาแต้มเนี่ยไปเลือก perk หรือพรสวรรค์พิเศษ เช่น คุณสามารถยิงทะลวงได้แบบไม่สนเกราะ หรือจะเอาแบบ psychopath คือเป็นไอ้โรคจิตที่มาพร้อมสิทธิพิเศษสำหรับผู้เล่นที่เลือกที่จะฆ่า NPC ทุกตัวที่เจอนะครับแต่คุณก็จะได้โบนัส Damage เวลาเจอ faction ที่เป็นศัตรูกันเป็นต้นอะไรแบบนี้ สิ่งที่ต้องเลือกต่อมาก็คือตัวเลือกในบทสนทนาครับอันนี้มันขาดไม่ได้ และการเลือกที่จะทำ quest ในแบบต่างๆ จะลุยแต่ quest หลักอย่างเดียวเลยไหม จะแคร์พวก quest รองบ้างหรือเปล่า หรือเวลาทำ quest เนื้อเรื่องยาวๆที่มันจะมีทางแยกให้เลือกทำคุณจะเลือกทางไหนไอ้เหล่านี้นะครับล้วนพาไปสู่ผลลัพธ์ที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะมันจะไม่เหมือนเกมอื่นๆนะครับที่มีทางออกแบบประนีประนอมหรือแบบเลือกๆไปเหอะสุดท้ายก็ให้ผลไม่ต่างกันมากอะไรแบบนั้นจะไม่มีในเกมนี้เพราะทุกทางแยกมันจะนำไปสู่ความเป็นความตายครับไม่ได้ขู่นะอันนี้เรื่องจริงแล้วผลของมันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของฉากโลกในเกมตัวละครหรือ quest ที่เหลืออยู่ทั้งหมดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคิดให้ดีทุกครั้งก่อนตัดสินใจกันนะครับประเด็นถัดมาคือไอ้พวกมุกตลกที่มันถูกใส่อยู่ในทุกๆการพูดคุยนี่บอกเลยว่าเยอะมากเยอะแบบนี้แม่งเป็นเกมขายขำไปแล้วอะแทบไม่มีตอนไหนไม่หยอดมุกนะครับขนาดหน้าสิวหน้าขวานจะตายหากันยกลำอยู่แล้วยังมีหน้ามายิงมุกใส่กันหรือบรรดาชื่อของสถานที่อย่างมันมีร้านขายของที่ชื่อรอตั้งชื่อช็อปอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีแทรกๆอยู่ทั้งเกมแล้วก็ความฮามันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะไอเดียตลกของทีมพัฒนาเนี่ยมันนำไปสู่การออกแบบระบบ flaws หรือก็คือข้อบกพร่องของผู้เล่นที่เกมมันจับได้ว่าเฮ้ยแกทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆในเกมมันก็จะขึ้นตัวเลือกมาให้ที่หน้าจอครับเช่นถ้าคุณเนี่ยไม่ค่อยชุบผู้ติดตามของคุณเวลาไอ้พวกนั้นโดนยิงร่วงนะเกมมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับบอกว่าไม่ค่อยช่วยเพื่อนเลยนะเอางี้ไหมต่อไปนี้ถ้าเพื่อนของคุณล้มคุณจะหมดสิทธิ์ชุบในการปะทะครั้งต่อไปแต่เพื่อนอีกคนจะได้พลังเพิ่มขึ้นเท่าตัวคุณก็สามารถเลือกรับ flaws นี้ได้ถ้าคุณต้องการนะครับหรืออีกอันหนึ่งอันนี้ผมเจอกับตัวเองมันขึ้นมาว่าเราพบว่าคุณกดรัวๆ skip แทบทุกบทสนทนาเลยนี่หว่าเอางี้ไหมต่อไปคุณจะมีเวลาจำกัดในการเลือกตอบถ้าเวลาหมดเราจะเลือกให้คุณเองแต่ตลอดเกมคุณจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมต่างๆ 15% เนี่ยครับคือระบบ Flaws มันเหมือน perk เหมือนกันนะแต่มันเป็น perk แบบคนมีปมด้อยมีตำหนิอ่ะเจ๋งดีใช่ปะแล้วก็สำหรับประเด็นเรื่องผู้ติดตามนะครับในเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5คน1ตัวก็คือ Agent 9 ลูกน้องดั้งเดิมของเรานะหุ่นยนต์ผู้ช่วยวาวมือสังหารมาริโซอดีตสาวกลัทธิจอมกระหายเลือดเอซ่าอดีตแพทย์ทหารอีเนสและทริสแทนอดีตตุลาการแห่ง Protectorate โดยทั้งหมดนี้บอกเลยว่าสร้างมาเพื่อเนื้อเรื่องครับเพราะเนื้อเรื่อง quest ส่วนตัวของแต่ละคนเขียนบทมาดีมากแต่ถ้าพูดถึงเรื่องช่วยสู้เนี่ยแทบไม่มีประโยชน์กันเลยครับพลังโจมตีเนี่ยต่อให้อัพยังไงก็อ่อนดอยสุดท้ายเป็นเรานั่นแหละที่ต้องสู้เองยิงเองทุกสถานการณ์2ประเด็นสุดท้ายที่ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนในส่วนของ gameplay ก็คือไอเทมตามพื้นเนี่ยต้องเล็งหยิบให้แม่นนะครับซึ่งน่ารำคาญมากๆคือกดหยิบมั่วๆไม่ได้เลยทำให้คุณเนี่ยนอกจากจะต้องเล็งยิงศัตรูแล้วยังต้องมาเล็งหยิบของอีกมันน่าเหนื่อยหน่ายสุดๆและอีกอันหนึ่งก็คือเกมนี้จบแล้วจบเลยนะครับเล่นต่อไม่ได้นะเพราะเรื่องราวเนี่ยมันจะขมวดปมจนจบหมดเราออกมาวิ่งเล่นในโลกของเกมไม่ได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่เกมเตือนให้ save แยกก่อนจะเข้าสู่ฉาก final เนี่ยก็ save เกมแยกสล็อตไว้สักหน่อยนะครับเผื่อจะได้กลับไปเคลียร์ quest รองได้ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องของการแสดงผลภาพเสียงแล้วก็ระบบวิทยุนะครับ ด้านบรรยากาศเชิงศิลป์ในเกมเนี้ยมันเหมือนส่วนผสมของเกมอย่าง Guardian of the Galaxy บวกกับ Murderbot ที่เป็นซีรีส์ทาง Apple TV อ่ะเพราะภาพลักษณ์ใน The Outer Worlds 2 เนี่ยมันจะให้สีสันที่ฉูดฉาดนะครับ เน้นเวอร์วังอลังการ คือไม่สมจริงแบบพวก Starfield อ่ะ เพื่อให้มันเหมาะกับธีมที่เน้นความฮาไปที่ตั้งนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าสไตล์มันก็เข้ากันได้ดี ในส่วนของมุมกล้องเกมนี้เลือกปรับได้ 3 ระดับการมองเลยครับ แบบเดียวกับ Fallout 76 เป๊ะๆเลยนั่นคือมุมมองแบบบุคคลที่ 1 first person ใช่ไหม มุมมองแบบข้ามไหล่เหมือน Mass Effect และสุดท้ายก็คือแบบ third person เห็นตัวละครเต็มตัวไปเลย ซึ่งใน PS5 เนี่ยครับ การจะเปลี่ยนระดับการมองเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการกดค้างที่แป้น Touch Screen นะครับ แล้วก็นอกจากนี้สิ่งที่ผมชอบมากในภาค 2 ก็คือ ระบบวิทยุแบบใหม่ครับ ที่ตอนคุณเล่นเนี่ยก็จะมีสถานีวิทยุต่างๆกันไปใช่ไหม และคุณสามารถเลือกฟังมุมมองที่แตกต่างกันของแต่ละกองกำลังได้ด้วย แถมโฆษณาชวนเชื่อของแต่ละฝ่ายเนี่ยอย่างฮาครับ เกมนี้สถานการณ์ในเกมมันก็ตลกอยู่แล้วนะ แถมวิทยุเนี่ยมันก็ปั่นด้วยการเล่าเรื่องตลกให้ฟังอีก คือมันก็เป็นเกมขายขำจริง ๆ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ The Outer Worlds 2 มันคือเกมแบบภาคแรกที่ทุนเยอะขึ้น ละเอียดขึ้นและใหญ่โตขึ้นมากแบบมาก ทุกอย่างซับซ้อนวกวน นึกว่าจะจบจะจบมันก็ไม่จบนะครับ เล่นกันได้แบบยาวๆ เกมเนี้ยเล่นนานกว่าภาคแรกเยอะมาก ยิ่งถ้าคุณเป็นสายแบบเก็บทุกเม็ดนะ เคลียร์ทุก quest ผมว่าน่าจะเล่นได้ราวๆ 40 ชั่วโมงขึ้นไปเลย ส่วนตัวเกมนะครับมันคือ RPG ตะวันตกแบบเดิมแท้ๆเลยครับ โดยจังหวะของเกมเนี่ยให้อารมณ์แบบ Fallout หรือ The Elder Scrolls ยุคแรกๆอะระบบการยิงปืน การใช้อาวุธ การโจมตีระยะประชิด ผมมองว่าเป็นแค่องค์ประกอบอย่างหนึ่งในเกมเท่านั้น คือมันไม่สำคัญเท่าเนื้อเรื่องและการมอบตัวเลือกให้กับผู้เล่นในการกำหนดชะตาชีวิตของคุณเองครับ ส่วนเรื่องจุดด้อยทั้งหลายในเกมผมมองว่ามันก็เป็นตัวขวางไม่ให้เกมนี้ไปไกลในระดับ 9 ระดับ 10 แค่นั้น แต่ The Outer Worlds 2 ก็ไม่ใช่เกมที่จะบอกว่ามันควรได้ต่ำกว่า 7 นะ ในสายตาผมนะ เพราะจุดแข็งเกมนี้มันมีดีพอตัวทั้งบรรดามุกตลก ทางเลือกที่มันมีความหมาย องค์ประกอบด้านการพัฒนา perk การออกแบบงานศิลป์และขนาดของเกมนะครับ สรุปคะแนนจึงออกมาให้เห็นตามนี้ครับ ก็คือ 8 เต็ม 10 สำหรับ The Outer Worlds 2 นะครับ นิยามแบบสั้นๆ มันก็คือ CRPG แท้ๆ ในร่างของเกมยิงปืนครับ และนั่นก็คือรีวิว The Outer Worlds 2 ของเรา ThaiGameWiki นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรีวิวหรือประเด็นน่าสนใจของเกมไหน อย่าลืมครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok ของ ThaiGameWiki เอาไว้นะจ๊ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ ถ้าตอบได้ก็จะไปตอบเหมือนเดิมนะ สำหรับคลิปนี้ผม Reviewer Ocelot ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ